มาซ้อมบีบดอกมะลิวันแม่กันค่ะ เหมียวใช้หัวบีบเบอร์ 102 อันดับแรกเราต้องบีบวนฐานดอกก่อนนะคะ ใช้หัวบีบเบอร์ 102 หันหัวบีบด้านแหลมขึ้นด้านบน บีบกลีบดอกบนสุดก่อนค่ะ วนไปหนึ่งรอบ จากนั้นบีบกลีบดอกให้รอบฐาน หันปลายด้านแหลมออกด้านนอกเหมือนเดิม บีบจนเต็มฐานเลยค่ะ แล้วมาบีบกลีบชั้น 2 เอียงหัวบีบขึ้นเล็กน้อย แล้วบีบไปจนรอบ บีบชั้นสุดท้ายทำมุม 45 องศา บีบไปจนรอบเหมือนกันค่ะ นำกรรไกรมาตัดยกวางบนเค้กได้เลย ดูกันอีกรอบนะคะ บีบกลีบด้านในแล้ว บีบกลีบฐานด้านล่างวนไปค่ะ ปีหนึ่งเหมือนจะได้บีบดอกมะลิแค่ไม่กี่ครั้งเอง ก็เลยมาซ้อมไว้ก่อนค่ะ ชั้นที่ 2 เอียงหัวขึ้นเล็กน้อยนะคะ บีบวนไปเลย ชั้นที่ 3 ก็ทำมุม 45 องศาค่ะ ค่อยๆ บีบไปจนรอบเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกมะลิ 3 ชั้นค่ะ ปีนี้ก็ออเดอร์เยอะพอสมควร ทำทั้งเค้กทำทั้งงานออนไลน์ไปด้วย ทำควบคู่กันไปได้ แค่แบ่งเวลาให้ถูก เป็นไงบ้าง พอได้อยู่เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดหัวใจให้ช่องเค้กมะเหมี่ยวด้วยนะคะ